สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปนัดดา คตวงศ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนบัณฑิตศึกษา อำเภอนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์ วันนี้ดิฉันจะมาร้องเพลงไทยลูกทุ่ง เพลงสาวนาสั่งแฟน เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปหลงตามัว ไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี พ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้ สวยเกิน หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยเกอนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพายิ่งงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน ขอบคุณค่ะ